ปลาตะเพียนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จะมาหมักทำปลานึ่งกันค่ะ ใส่กระเทียมทุบลงไปนะคะ เกลือ หมักแบบเร่งด่วนก็ให้มีรสชาติที่เข้มข้นหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้หมักไว้นาน พริกไทยค่ะ พริกไทยขวด รสดี น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ คลุกเคล้าให้เครื่องปรุงนะคะ เข้าเนื้อสักหน่อยหนึ่ง ถ้าใครมีเวลาก็ใช้เวลาในการหมักนานกว่านี้ได้นะคะ อันนี้ อันนี้น่าจะใช้เวลาแค่ห้านาที ไม่เกินสิบนาทีก็พอค่ะสำหรับผักที่จะใช้นึ่งเคียงกับปลานึ่งนะคะ แล้วแต่ที่เรามีเลยค่ะ อันนี้นัดมีบวบ อันนี้แม่ค้าเขาแถมมา แตงโมเล็ก กะหล่ำ แล้วก็หน่อไม้สดค่ะ เดี๋ยวไปนึ่งกันเลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ จนควันขึ้นแบบนี้ ใส่ผักรองก้นค่ะ จะเป็นใบแมงลัก ตะไคร้หรือว่าใบมะกรูดนะคะ ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ใส่ปลาที่หมักเรียบร้อยแล้วลงไปเลยค่ะ ให้เอาปลาตัวที่ใหญ่ลงข้างล่างนะคะ เทน้ำที่หมักราดลงไปเลยค่ะ ตามด้วยผักเคียงที่มีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะนึ่งประมาณสามสิบนาทีนะคะ แล้วมาดูตอนสุกกันเลยค่ะ ในส่วนของแจ่วพริกอ่อนนะคะ ก็จะมีพริกอ่อนเนี่ยค่ะ พริกอ่อนเอาไปย่างไฟ กระเทียม หอมหัวแดง แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ปรุงรสด้วยชูรสน้ำปลาร้าน้ำปลา ใส่พริกอ่อนลงไปค่ะ หอมหัวแดง กระเทียม ตำให้แหลกนะคะ เมื่อตำพริกกับ ทุกอย่างแหลกแล้วนะคะ ค่อยใส่มะเขือเทศลงไป เพราะว่ามะเขือเทศมันจะกระเด็น แล้วก็ตำมะเขือเทศให้แหลกค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา เหยาะชูรสไปนิดหน่อย คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ชิมรส แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ